ทำไมทหารกัมพูชาถึงอยากได้ M16 และ M16 มีดีอย่างไรทำไมกัมพูชาถึงอยากได้มาฟังกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีทหารกัมพูชาบางส่วนเนี่ยนะครับใช้งาน M16 นั่นเอง และก็มีความเป็นไปได้ว่าจริงๆ มันเป็น M16 เวอร์ชันจีน หรือ Norinco CQ นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ปืน M16 เนี่ยมีกลไกการยิงที่น่าสนใจอยู่ 2 อันก็คือแบบ semi-auto และแบบการยิงแบบ 3 นัดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การยิงแบบทีละนัดหรือแบบ 3 นัดเนี่ยนะครับเป็นยุทธวิธีที่ทหารทั่วโลกเขาใช้กันนะครับ เพราะอย่างแรกก็คือเป็นการประหยัดกระสุน และเป็นการยิงนะครับที่สามารถควบคุมแรงถีบของปืนได้ง่ายทำให้มีโอกาสในการโดนเป้าหมายนะครับ หวังผลได้ดี และสามารถประหยัดกระสุนได้นะครับ รวมไปถึงปืน M16 เนี่ยใช้กระสุนแบบ 5.56 นะครับ ซึ่งกระสุน 5.56 เนี่ยมีน้ำหนักที่เบากว่า 7.62 ของ AK นะครับทำให้ทหารสามารถพกพากระสุนไปได้มากขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงอานุภาพของกระสุน 5.56 เนี่ยนะครับมีความน่ากลัวกว่า 7.62 อยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งกระสุน 5.56 เนี่ยเวลายิงแล้วนะครับมักจะมีโอกาสไม่ทะลุบาดแผล แต่มันจะแตกกระจายเข้าไปทั่วอวัยวะ และเนื้อเยื่อต่างๆนะครับทำให้ยากต่อการรักษา เรียกได้ว่าถึงแม้จะยิงแล้วจะไม่พิการทันทีนะครับหรือไม่เสียชีวิตในทันทีเนี่ยแต่ก็จะยากต่อการรักษานั่นเอง เพราะสะเก็ดต่างๆเนี่ยจะกระจายไปทั่วอวัยวะเลยนะครับ ถ้าจะรักษาเนี่ยต้องทำการผ่าตัดเอาเศษกระสุนออกมา และต้องใช้แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญมากนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมกัมพูชานะครับถึงสนใจปืน M16 และพยายามหา M16 มาใช้ โดยเฉพาะเวอร์ชั่นที่มีการติดกล้องได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ยิงได้แม่นยำขึ้นนะครับ แต่อย่างที่กล่าวไปน่าจะเป็น M16 เวอร์ชันจีน หรือ Norinco M16 ซะมากกว่า